ตอนนี้ยังแบบ
แม่จอยไปรอที่นู่นแล
ตอ้นนี้ยัง
วดีใจไหม
ย่าตอนนี้ยัง
โอ้จ้ะจ้ะ
ขอองค์ปู่ได้แล้ว
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน
ย่า
โอเค
วันนี้
ตอนนี้น้อง
ไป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 
เราก็มาตุ้มโฮมกันที่
ยังแบบสองจิต
ไปหาแม่เปรี้ยวแล้วไปหาแม่เปรี้ยวแล้วอ่ะไปไปไปลูกไป
ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนเตรียมพร้อมจะออกเดินทางนะคะ
ไป
รวมทั้งมินน้อยด้วยนะคะ
ไปหาแม่เปรี้ยวเอากระเป๋าไปขึ้นรถ
ไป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 มามามาช่วยถือช่วยถือ
ไปเดินเดี๋ยว ไปเอากระเป๋าไปขึ้นรถไปไปไทยบ้าน
ป้าคะทุกคนนะคะเตรียมออกเดินทางขึ้นเลยนะคะ
ไป
แกจอดรถไว้ตรงนั้น
มาไปไปมินน้อย
ไป ไปถือกระเป๋าให้ป้าแอนด้วยถือกระเป๋าให้ป้าแอนด้วยเร็ว
เตรียมตัว มาช่วยถือ
เร็วเร็วไปไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
อ้าวไหวไหมลูกไหวไหม ไม่
ไปไป
ไป มามินน้อยเบสช่วยถือลูก
ไป
โอ
นู่น้ป้าอยู่นู่นไปไปลูกไป
ย ไปมินเดินเลย
ไปอามินถือนี่
เออถือไม่ไหวค่ะ
มินถือนี่ก็ได้อ่ะโอ้โหไปลูกไป
โอ้โห สุดท้ายก็ต้องช่วยนะ
ไป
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 อ่ะแล้วอันนั้นล่ะ
เอาไปขึ้นเอาของไปขึ้นรถ
ถือไว้ มา
ป้าดาถือนั่นหน่อยหนึ่งเออขันด้วย
มามามา
ไปลูกไป
กระเป๋าเสือได้เสือเอาไป
มินน้อยถือขาตั้งกล้องไม่ไหวแล้ว
แม่ดาก็ถือขันนะคะ
โอ้ไปเอาโอ้อยากได้ถุงใหญ่ๆมาโคบไว้นี่เรายังเขาเอง
นี่นะคะ ไปส่งนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วย
น้อยนะคะจะได้ไป
กับทุกคนนะคะ
ญาติพี่น้องเรามาส่งเรานะ
นี่ ไป
จ้าจ้าจ้าลูก
สี
เอารู้จักย่าชีแล้วเหรอ
สี
น้องป้าแตน
ให้ย่าไปด้วยไหม
ย่าชีจะไปด้วย
ย่าชี
กระเป๋าขึ้นรถกระเป๋าขึ้นรถ
เสือกระเป๋าเสือไปเอาเลย
กระเป๋าขึ้นรถ
จ้ากระเป๋า
จ้า
ขึ้นรถแล้ว
ขึ้นรถแล้ว
กระเป๋าขึ้นรถแล้ว โอ้โหย
เอากระเป๋าเลย
ยิ้มใหญ่เลยยิ้มใหญ่เลย
ดูมินน้อยดีใจมากเลย ยิ้มแบบโอ้โหย
ไปลูกไป
ยิ้มไม่หุบเลย
ยิ้มใหญ่เลยยิ้มใหญ่เลย ไปไปไป ไป
เขาจะไปด้วย จะไปไหนเหรอ เอาไปอย่าคิดตมใครนะมาอย่าคิดตมอย่าคิดตม
แม่เปรี้ยวไปไหน หาแม่เปรี้ยว หาแม่เปรี้ยว โอ้ยเป็นห่วงแม่เปรี้ยวนะ
เที่ยวเธอจะไปไหนล่ะ
กลัวแม่เปรี้ยวไม่ทันรถ
เออ กลัวแม่เปรี้ยวไม่ทันรถนะ
จะไปกับใครเหรอคะ
ไป
ไปกับป้าแตน
ไปขึ้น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 
เตรียมกระเป๋านะคะ
แต่กลัวแม่เปรี้ยวไม่ทันรถ
ไป
เรียกแม่เรียกแม่แล้วน่าจะไม่ทันรถลูก
ขึ้น
ไปนั่งตรงไหนคะ
ขึ้นตรงนี้เลยขึ้นกับป้าแอนตรงนี้ลูกขึ้นกับป้าแอนตรงนี้
ข้าวไปทำอะไรเหรอ
ปักต้น
ต้นนี้ตัดเอาโซ่ไม่เอาบอกไม่ร่นไม่เอามาไว้
เยี่ยม
คุณจะปักต้นกันเหลือใส่พานก็ได้ เอาทั้งต้นกันบอกเอาใส่ข้างหลังก่อนก็ได้
ค่ะนี่เออเนี่ยหน้าข้างหลังน่าจะได้อยู่ ให้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้
คุณจะเขินทำไมคะ จะได้ไปเที่ยวแล้ว
เก็บขาตั้งกล้อง
ฮะ คิดถึงพี่ไหมคะ คิดถึงพี่ไหมคะ ให้พี่ขึ้นไปอ๋อให้พี่ขึ้นเหรอคะ
ไปไหนอ่ะไปที่นั่งไหนคะ
โอ้ย วันนี้มินน้อยนั่งใกล้ป้าแอนวันนี้น่ะ
ให้ที่นั่งตรงไหนลูก นั่งตรงนี้ โอ้
ฝากซื้อหน่อย
จ้ะได้ได้ ให้ซี่ไปด้วยบ่ลูก ฮะ
เขารู้ตัวเขาใส่ชุดชายแดนไปแล้วนะขึ้นเหนือแล้วนะ
จะนั่งกับใครคะจะนั่งมินจะนั่งกับใครคะ
ทำไม ถ้าไม่มัดผมนี่จะไม่ได้ไปด้วยนะ ทำยังไงดีเนี่ย ไม่มียาง
หนูไม่มียาง
โอ
โอ้ยางอยู่ใน
้ย
นี่ค่ะป้าคะอยู่ในเสื้อ
กระเป๋าป้า ยางเส้นเล็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มา
มามัดให้ก่อนนะ
มัดผมก่อนนะ
สำรองเพื่อแอดมินโดยเฉพาะ
สวยๆนะคะ
เพราะว่าถ้าไม่มัดผมเราจะไม่ได้ไปด้วยนะคะ
เดี๋ยวเอานี้ขึ้นก่อนนะมันจะได้ไม่บัง
ยังไม่อยากไปเต็มที่ค่ะธรรมดามัดผมยากมากนะคะ
เอานี้ขึ้นก่อน มันไปยังไง
โอ้รองเท้าก็สวยมีเพชรด้วย
ไม่เป็น
โอ้ รองเท้าก็มีเพชรด้วยนะคะทุกคน มีหมีด้วย
มีด้วย
เอาผมทำไม่หวีเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ เอาหวีผมด้วยนะคะถ้าเราไม่แต่งสวยเราจะไม่ได้ไป
เอาออกแบบนี้เอาออกไม่ได้นะป้าแถวบ้านดึงได้ไหม
นะคะ
เออ
ได้แล้ว
ให้นะคะ เราจะไปเที่ยวไหนคะ เราจะไปเที่ยวไหน จะมัดสองข้างจังเลย เดี๋ยวนะคะ
อืม มีปีนขึ้นไปข้างบนด้วย
แบ่งตรงไหนคะ จะแบ่งกลางตรงไหนคะเนี่ยเราจะทำยังไงก็ได้ค่ะวันนี้เขาให้เราทำหมดนะคะ วันนี้เขาให้เราทำหมด เปรี้ยวอ่ะ ไม่เปรี้ยวเหรอ
อ้าวกลัวไม่เปรี้ยวไม่ทัน
เออเป็นห่วงแต่แม่เปรี้ยวนะกลัวแม่เปรี้ยวไม่ทันรถ
กลัวไม่เปรี้ยวไม่ทัน
ไม่เปรี้ยวไปชงกาแฟให้ลุงอยู่
ต้องใส่
รักแล้วเป็นดาวเอา
โอ้บ้าน
กลัวไม่เปรี้ยวไม่ทัน
เราจะ มัดผม อันนี้เอาเพราะว่าเราเตรียมไม่เป็นนะคะ
อืม
แต่ต้องหวีหน่อยนึงนะคะเจ็บไหมคะ
ไม่รู้สตาร์ทได้ป่ะ
เบามือ ที่สุดนะคะ
ไป ซื้อผลไม้บอกยาเชี่ย
ที่เรียกว่ากระเป๋าอีเป้ว่าอยู่รถตู้
ค่อยลืมไม่ก็เอาหมาไปอาบน้ำก็ให้
ลุงอยู่รถตู้มันบอกนะ
มีมาแกะ
แกะง่ายๆนะคะ
เปล่าอย่าง
มันเอาไว้สิเลย
เตี้ยเหลืออีกสักสองเส้นไหม
อ๋อได้ค่ะเนี่ยป้าหยิบเลย
มาสองข้าง ประมาณสัก5 เส้นดีกว่าเยอะมากเลยผมเราจะมัดกี่จุกดีคะเนี่ย
โอ้โห
มีนี่ด้วยอ่ะ อะไรไม่รู้ติด
เฮ้ยไม่ได้ไปไม่ได้ไปแล้วนะไปลง
อย่ามากวน
ไปลงไม่ได้ไปแล้วนะ
จะมัดผม
ไปลง
หยอกแล้วหยอกแล้วจะทำหน้ายังไง
จะทำยังไงเมื่อจะไม่ได้เดินทางจะเป็นแบบไหนเนาะ
ไปดิไป ไปลุงจะรีบไปไป ไปอยู่กับยาชีไป
โอ้เดี๋ยวมาให้เนาะ
ไปอยู่กับชีไป
อยู่กับย่าสิ
เขากำลังอารมณ์ดีอยู่
ไปอยู่ชี
เลี้ยงสองแสบบ่เฮา
อยู่กับชี
อยู่กับสองแสบบ่มิน
ไปก่อน ไม่ไปเราอ่ะ
สองแสบกลับ
ไปเปล่า
นี่ไหม
มาบ้านแล้ว
ไปหรือเปล่า
หน้ามุยเลยลุง
นี่ก็มัดผมง่ายมากวันนี้
ไปไหม หนูจะไปไหมคะ
หน้าเปลี่ยนสีแล้วบอก
หน้าเปลี่ยนสีแล้ว
โอ้ยลุง
เราจะไปไหมคะ
<laughs>
เด็กเขาไม่ให้ไปเดินทางไกลน่ะ เด็กเขาไม่ไปอยู่เดี๋ยวยายที่ไป
เอาแล้วโยกอีกแล้ว จะทำปากเบะตอนไหนนี่
หยุดจะมาก่อกวน
น้ำตา
เฮ้ยเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนสีแล้วหน้าเปลี่ยนสีแล้ว
เริ่มไม่พูด เริ่มไม่พูดไม่จาแล้ว เริ่มนิ่งแล้ว
กำลังสดใสปิ้งๆอยู่
เสื้อให้ประดายังเสื้ออะไรนั่น
จะไปไหมคะ
เสื้อนี่
เออ
เสื้อนี่จัน
ยิ้มหวานก่อน ไปยิ้มหวานก่อน
เสื้อขาวนี่เป็นอะไร
ฮะ
เสื้อขาวอยู่ในอะไร
คนไหนใส่กระเป๋าที่จะพูดข้างหลัง
เออ
อ่ะยิ้มหวานก่อนยกนิ้วสองนิ้วเร็วเขาจะไปยิ้มหวานก่อน
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยไม่อยู่แล้วไม่อยู่กับซี่แล้ว
ยิ้มหวาน เดี๋ยวยิ้มหวานสองนิ้ว
ให้ซี่ไปด้วย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเอ
ให้ซี่ไปด้วยบอกลูก
ยิ้มหวานยัง
้ย
อ่ะจุ๊บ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 
จุ๊บจุ๊บ
เรื่องของใครนะคุณสมรมั้ง
ของ ไอ
ชื่อวารี ไม่ใช่คุณสมร
เราขยับเข้าไป
ของพี่สมรค่ะพี่สมร
อ๋อแปด
เขาไม่ให้
ค่ะ
ตัว
ไปต้องขยับเข้าไปลึกๆ
ของพี่วารีหมดแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ คุณพี่สมรเนาะ
เดี๋ยวหนูขอถ่ายแป๊บนึงก่อนเด้อสมร
ค่ะ
สมรกันทวงศ์
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณพี่สมรกันทวงศ์นะคะ
นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ
โอ้ยได้เสื้อแล้วนะคะ
ที่ใต้เบาะ
เสื้อสีขาวองค์ปู่นะคะ
เดินได้แล้วจะไปไหนคะ
จะให้ที่นั่งไหนจะให้ที่นั่ง
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้คุณพี่สมรกันท
ฮะ
จ้าเดี๋ยว
วงศ์นะคะ จงมี
ป้าแอน
ไป
แต่ความ
ขึ้นไป
ผลไม้กับ
สุขความ
เดี๋ยวป้า
ป้าแอน
เจริญ
แอนขึ้นไปค่ะ
นะคะ
มัน
อย่าเจ็บอย่าจนนะคะทำสิ่งใด
อยากดูของโลกมันเลย
ผลไม้กับป้าแอนเนาะ
คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จนะคะ
อยู่กับญาติพี่เนาะ ไปเปล่า
สาธุสาธุค่ะ
ไปไหมจะไปเปล่า
อ
ไปืเปล่าไปด้วยไหมถามก่อน
ม
ไป มีน้อย
จะไปไหม
อ่ะอย่างนี้แหละ
มีน้อย
เฮ้
ไป
ลูกมันจะ
อโ
ไปขึ้นหน้า
ไปด้วยเสียความรู้สึกหมด
ห
ไปขึ้นหน้า
เอาไปข้างหลังอะไรอ่ะ
<laughs>
โอ้
ขึ้นหน้าดิ
เขาอยากอยู่กับป้าแอนค่ะลุง
อยู่กับป้าแอนช่วยติดป้าแอน
เขาอยู่กับป้าแอน
ติดป้าแอนน่ะดีแล้ว
เขาติดแล้วตั้งแต่เช้าแล้ว
มีล็อกนี่เหรอ
ไปแล้วย่าไปแล้ว
เอาเปรี้ยวไปเลย เอาไปตามมันดีเปรี้ยวนะ
ก็เหรอ
เราจะไปกันแล้วเราจะไปไหน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงคลิปแป๊บหนึ่ง
เขาจะไปไหนกัน
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ